Model Y ตัวใหม่ต่างจากรุ่นเก่าตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูเท่าที่เราหาเจอ
อย่างแรกเลยคือดีไซน์ไฟด้านหน้าตรงนี้นะคะเขาเปลี่ยนเป็นแบบพาดยาวแล้วจากของเดิมจะเป็นแบบตาตี่เขามีกล้องหน้าตรงนี้มาให้แล้วแถมมีระบบทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติด้วย ดีไซน์ล้อแม็กก็เปลี่ยนไปสวยขึ้นนะเนี่ย ดีไซน์ด้านหลังคือเปลี่ยนไปทั้งแถบทั้งไฟแล้วก็ดีไซน์นะคะ ตรงนี้คำว่าเทสลายาวๆอย่างนี้เลยของเดิมคือมีแค่โลโก้ สวยมากชอบมาก กล้องหลังจะอยู่ตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็ที่เปิดท้ายก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยปึ๊บนี่
พื้นที่เบาะหลังเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่เปลี่ยนไปคือสามารถพับเบาะแบบไฟฟ้าได้แล้วได้ทั้งขึ้นทั้งลงเลย
ดีไซน์ด้านหน้าเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีก้านเกียร์มาให้แล้วต้องเข้าเกียร์ตรงหน้าจอเหมือนกับโมเดล 3 ตัวใหม่ 2024 เลย ส่วนก้านไฟเลี้ยวก็อยู่ที่ด้านซ้ายเหมือนเดิมไม่ได้อยู่ที่ปุ่มเหมือนโมเดล 3 นะ แล้วก็มีambient เพิ่มมาให้แล้วนะคะ นี่ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะ ช่องเก็บของเปลี่ยนเป็นแบบเปิดอย่างนี้นะคะสองด้านปกติตรงช่องวางแก้วอาจจะไม่มีที่ปิดมาให้ ช่องเก็บของลึกกว่าเดิมมาก แล้วก็ไม่มีช่องเสียบ USB Type C ในเนี้ยที่ปกติมี 2 ช่อง ไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่ามีตรงนี้มาให้ 1 ช่องนี่ ก็คือข้างหน้าเหลือแค่ 1 ช่องกับ wireless charger 2 อัน ดีไซน์ช่องชาร์จตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะ ได้ USB Type C 2 ช่องเสียบเหมือนเดิม ช่องเก็บของตรงนี้ดีไซน์เหมือนเดิมแต่ว่าเล็กลงนิดนึง
ใครไปดูคันจริงมาแล้วมาเม้นบอกหน่อยว่าชอบส่วนไหน ส่วนเรารู้สึกว่าคันจริงเขาสวยกว่าในรูปเยอะเลยอะ